สวัสดีค่ะ พบกับ เค ที คลิปนี้มีแรงบันดาลใจมาจากการติดตามข่าวที่เล่าลือกันทางโซเชียลว่าเจอภาพปริศนาหลังภาพถ่ายของคนที่ไปเที่ยวคำชะโนดวังนาคิน และออกตามหาคนในภาพ จนเป็นที่เล่าลือกันไปต่างๆนานา และอีกสิ่งหนึ่งก็คือชาวเน็ตเล่ากันว่าเป็นชาวบังบดนั่นเอง ชาวบังบดเป็นใครมาจากไหน มาฟังเคทีเล่าเรื่องต่อไปนี้นะคะ ชาวคำชะโนดจ้างหนังเร่ไปฉายให้ดู มีเรื่องแปลกแต่จริงเกิดขึ้นที่เมืองคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะมีพยานบุคคลที่สามารถอ้างอิงได้ คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อคณะชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยว เดินทางไปถึงจังหวัดอุดรธานี และเข้าพักที่โรงแรมเจริญโฮเทล ตอนกลางคืนมีงานเลี้ยงต้อนรับ โดยข้าราชการและพ่อค้าของเมืองอุดรธานี ทางจังหวัดได้เชิญคุณธงชัยแสงชัย เจ้าของบริษัทภาพยนตร์เร่แจ่มจันทร์ มาเล่าเหตุการณ์ประหลาดที่เหล่าพญานาคที่เมืองคำชะโนด มาจ้างให้ไปฉายหนังให้ดูอย่างละเอียด เล่นเอาคนฟังนั่งสงบนิ่งฟังอย่างตั้งใจ และประหลาดใจระคนกัน คุณธงชัยแสงชัย จับไมค์แล้วแนะนำตัวเองว่าเป็นใคร และเป็นอะไรของบริษัทภาพยนตร์แจ่มจันทร์แล้วก็เริ่มเล่าว่า เรื่องเกิดขึ้นในราวเดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีคนมาว่าจ้างให้หนังของผมไปฉายที่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณร้อยกิโลเมตร ค่าจ้างตกลงกันไว้ ห้าพัน บาท ซึ่งเป็นค่าจ้างธรรมดา มีหนังฉายสี่เรื่อง แต่สัญญาพิเศษมีอยู่ข้อหนึ่งคือให้ฉายแค่ตีสี่เท่านั้น ห้ามฉายถึงสว่าง พอถึงตีสี่ก็ให้รีบเก็บจอ เก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉาย ซึ่งผมก็แปลกใจมาก แต่ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เพราะเห็นว่าเป็นความต้องการของผู้ว่าจ้าง จึงไม่ได้ซักถามถึงเหตุผลที่ไม่ได้เหมือนกับฉายหนังที่อื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านมักจะให้ฉายหนังสว่างทุกเจ้าไป หลังจากที่ผมส่งหน่วยไปฉายหนังตามสัญญาที่ว่าจ้างนี้แล้ว ในตอนเช้า พนักงานของผมจำนวนเจ็ดคน ซึ่งกลับมาจากฉายหนังเมื่อคืน ก็มาเล่าให้ภรรยาผมฟังว่า เมื่อคืนไปฉายหนังให้ผีดูมา เด็กๆเล่าให้ผมฟังว่าหนังเริ่มฉายตั้งแต่ตอนสามทุ่ม ในตอนหัวค่ำ ไม่เห็นผู้คนก็ยังสงสัยว่าหายไปไหนหมด แต่พอสามทุ่มก็มีคนเป็นจำนวนมาก และที่แปลกก็คือผู้หญิงซึ่งนุ่งขาวห่มขาวจะนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายผู้ชายใส่เสื้อสีดำจะนั่งอีกข้าง และคนทั้งหมดก็นั่งสงบเรียบร้อย เหมือนจะไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย ยิ่งกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าเด็กเขาจะฉายหนังอะไร ก็ไม่ส่งเสียงเอะอะ เหมือนหนังกลางแปลงทั่วไป ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะสักแอะ ที่ว่าแปลกกว่านั้นก็คือ งานนี้ไม่มีร้านขายของ จำพวกของกินของใช้ แม้แต่ร้านขายขนมหรือบุหรี่ก็ไม่มี พวกเด็กๆหิวบุหรี่ไปตามๆกัน พอถึงตีสี่ พวกคนดูก็ไม่รู้หายไปไหนหมด หายไปเร็วเหลือเกิน เด็กๆเขาก็รีบเก็บข้าวของออกจากงาน พอขับรถมาถึงหมู่บ้านวังทอง ตอนเช้าก็แวะซื้อบุหรี่ ชาวบ้านถามว่าไปฉายหนังที่ไหนมา เด็กๆก็บอกว่าก็ฉายในหมู่บ้านวังทองเมื่อคืนนี้ไงล่ะ ชาวบ้านยืนยันว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย เรื่องก็เกิดความสับสนวุ่นวายกัน ว่าเมื่อคืนไปฉายไหนที่ไหนมา ในที่สุดเมื่อสอบถามกันจนเข้าใจ ชาวบ้านก็สรุปว่า สงสัยหนังไปฉายในคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ลี้ลับ เชื่อว่าเป็นเมืองพญานาค มีภูตผีปีศาจสิงสถิตซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทอง พวกเด็กๆก็เลยเชื่อว่าถูกผีจ้างไปฉายหนังจริงๆ อย่างที่ชาวบ้านว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็อยากจะพิสูจน์ความจริง จึงเดินทางไปที่บ้านวังทอง ผมไปที่ดงคำชะโนด ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านวังทองไปสักสามกิโล ผมแปลกใจมาก เพราะดงไม้ที่ผมมองเห็นนั้นอยู่กลางทุ่ง ห่างจากตัวถนนครึ่งกิโล เป็นดงไม้ที่ทึบ อย่าว่าแต่รถยนต์จะเข้าไปข้างในไม่ได้เลย แม้แต่จะขึงตั้งจอหนังก็ยังทำไม่ได้ด้วย ผมสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในหมู่บ้านวังทอง หรือหมู่บ้านใกล้เคียง มีการฉายหนังหรือไม่ ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีหนังมาฉายเลย แต่สิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าหนังของผมเข้าไปฉายในดงคำชะโนดจริงก็คือ ตรงขอบถนนมีรอยรถยนต์แล่นผ่านลงไปในหลุมดินข้างทาง รอยรถแล่นผ่านเข้าไปในท้องนา ซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำขัง ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถฉายหนังจะแล่นเข้าไปในดงคำชะโนดนั้นได้ ด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เอง คุณธงชัยแสงชัยเล่าต่อไปว่า เขาได้ไปนมัสการหลวงปู่คำตาสิริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดศรีสุทโธ คำชะโนด ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆดงคำชะโนด ไต่ถามถึงเรื่องนี้ท่านก็เล่าให้คุณธงชัยและภรรยาฟังว่า ดงคำชะโนดนี้เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์มาแต่ครั้งโบราณ เชื่อกันว่าบริเวณสวนนี้เป็นเมืองของพญานาค ในสมัยที่ท่านเป็นเด็กๆ ไปทำนาแถวนั้น และไปเล่นน้ำในบ่อแล้วหายไป พ่อแม่ตามหาอยู่เจ็ดวันจึงไปพบตัวนอนหลับอยู่ในดงคำชะโนดนี้ ท่านรู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้าไปในเมืองลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใต้ดิน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นท่านก็เลยอุทิศตัวเองบวชเป็นพระตลอดมา สำหรับเหตุการณ์ที่มีผู้จ้างหนังของคุณธงชัยไปฉายนั้น หลวงปู่คำตาได้กล่าวกับคุณธงชัยว่า คงเป็นเพราะช่วงนั้นเป็นเทศกาลของบรรดาวิญญาณซึ่งอาศัยอยู่ในดงไม้นี้ จึงว่าจ้างให้หนังมาฉายฉลอง เหมือนผู้คนเบื้องบนวิญญาณเหล่านั้น ชาวอีสานเรียกว่าผีบังบด คุณธงชัยเล่าต่อว่า ในขณะที่หลวงปู่คำตาเล่าเรื่องนี้ และยังไม่จบก็ปรากฏมีงูตัวหนึ่ง สีดำสนิทน่ากลัว เลื้อยเข้านอนขดอยู่ตรงหน้าของท่าน ผมและภรรยาตกใจมาก แต่หลวงปู่คำตาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก คงจะเป็นเพราะวิญญาณของผู้อาศัยอยู่ คงไม่ได้ต้องการให้ท่านเล่าหรือเปิดเผยอะไรต่อ จึงสั่งให้งูตัวนี้มาปรากฏตัวเพื่อเตือน ท่านจึงขอตัวไม่เปิดเผยรายละเอียด ซึ่งผมเชื่อว่า คงต้องมีอะไรอีกมากในดงคำชะโนดนี้ คุณธงชัยแสงชัยเจ้าของบริษัทภาพยนตร์เร่แจ่มจันทร์ เล่าจบแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารและสนุกสนานกับพวกเราชาวสื่อมวลชนอยู่จนดึกจึงอำลากลับไป นี่คือสาระดีๆจากชาวบังบดหรือผีบังบดที่เคทีนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ภาพที่เห็นที่ชาวเน็ตตามหากันนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่เคทีเล่าให้ฟังที่แล้วมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เคทีด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ